กดอะไรขนาดนั้นคะ โอ้โห โอ้ โอ้ รู้ละ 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 โอ้ย รู้แล้ว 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 โอเค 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 โอ้ย จ้า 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 อ๋อ อ๋อ หนูจะอยู่ในห้องนี้ก่อนใช่ไหม ยัง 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 โอ้ โอ้ คุณแม่ขอโทษ คุณแม่ขอโทษ โอ้ย ทำไมลูก หนูอยากกิน โอ้ โอ้ย บ่นใหญ่เลย ไม่พอใจอ่ะ โอ้ย คุณแม่ขอโทษ คุณแม่ขอโทษลูก คุณแม่ขอโทษ โอเค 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 โอ้โห โอเค โอเค อยู่ต่อ อยู่ต่อ อยู่ตรงนี้ต่อได้เลย โอ้โห นี่ไม่เคยเจอแมวบ่นเลยนะลูกนะ ไม่เคยเจอแมวบ่นเลย จ้ะ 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 หนูอยากได้อะไรยอมหมดเลย อ่ะ อ่ะ ยอมหมดเลย ยอมแล้ว โอ้ย